Aerox คันนี้ใส่ลูกเป็น 62 ก็ cc เพิ่มขึ้นเป็น 177 cc นะครับ บวกลบคูณหารกันแล้วก็ประมาณนี้ครับผม ก็หัวลูกสูบอะไรเนี่ยเขาเป็นของแต่งนะครับ อัตราส่วนเนี่ย เขาทำมารองรับอยู่แล้วครับ ลูกมันไม่ได้ล้นขึ้นมาปิ่มที่ฝานะครับ ก็มันพอดีครับ มันต่ำลงไปกว่าลูกเดิมหน่อย แค่หัวตรงเนี้ยมันยกขึ้นมาสูงกว่าลูก เท่าๆกับลูกเดิมอะ ปริมาณตรงเนี้ยครับ แต่ขอบเนี่ยครับเขาต่ำลงไป ก็เขาทำมาเพื่อให้ใส่ได้เลยครับ ใช้ได้เลยครับ ไม่ต้องไปเซตอัตราส่วนอะไรมากครับ ก็ ลูกสูบลูกนี้ใส่กับฝาสูบเดิมได้เลยครับผม ก็เดี๋ยวมาใส่ลูกสูบกันเลยครับ ลูกสูบก็ให้เรียงแหวน อย่าให้ตรงกันนะครับ การเรียงแหวนก็ให้แยกกันอย่างนี้ครับเนี่ยครับ แหวนตัวแรกอยู่มุมทางนี้ แหวนตัวที่สองเนี่ยร่องแหวนให้อยู่มุมนี้นี่นะครับ ให้กากบาท เน้นไปทางเสาเสื้อครับ ให้มันกากบาทกันไว้อย่างนี้ ชี้มาทางเสาเสื้อเอาแล้วกันครับ ง่ายๆ อย่าให้ตรงกันครับนี่ครับ ประมาณนี้ครับ การเรียงแหวนกำลังอัด2ตัวแรกผมฟังเอาไว้ฝั่งไอดีด้านบน แหวนน้ำมัน ร่องแหวนก็ไม่ตรงกันนะครับนี่ครับ อยู่นี้มุมนี้ตัวหนึ่ง มุมนี้ตัวหนึ่งนะครับนี่ครับ จะไม่ตรงกันนะครับ กากบาท แหวนกวาดน้ำมัน ผมก็เอาไว้ฝั่งด้านล่างนะครับ ลักษณะนี้ กิ๊บล็อกผมใส่ไว้ฝั่งหนึ่งแล้ว ก็มาใส่กันเลยครับ ใส่ลูกสูบรอนก่อนเลยครับเนี่ยฮะที่หลบวาล์วเนี่ยครับเป็นตัวใหญ่ วาล์วไอดี ถ้าลูกศรจิ้มลงนี่คือวาล์วไอเสีย ลงด้านล่างนะครับ หลบวาล์วจะเล็กลง ลักษณะนี้ครับผม ประมาณนี้ครับ ใส่กันเลยครับ ก็เอา หนังยางออกก่อนครับ ก็หยอดน้ำมันกันหน่อยครับที่สลัก ก็ใส่ลักษณะนี้นะครับ ใส่แล้วก็ดันลงไปให้สุดครับ ประมาณนี้ ใส่กิ๊บล็อกกันครับผม นี่ครับใส่ลักษณะนี้ เข้าลักษณะนี้เราก็ดันให้มันเข้าร่องครับผม นี่ครับ แล้วเราก็เลื่อนดูนะครับ ถ้าเลื่อนแล้วมันวิ่งคล่องตัวก็แสดงว่ามันอยู่ในร่อง กิ๊บล็อกแล้วครับลักษณะนี้นะครับเนี่ยเลื่อนได้ นี่ครับนี่แสดงว่าเราใส่ถูกต้องแล้วครับ เข้าร่องแล้วครับ นี่ประมาณนี้ต่อด้วยเดี๋ยวใส่ประเก็นตีนเสื้อครับ ก็จะ ใส่ลักษณะนี้ครับ เลย เรียบร้อย ก็เดี๋ยวใส่เสื้อสูบกันเลยครับเสื้อสูบก็เป็นลักษณะนี้ครับ ก็ตัวนี้เป็นเสื้อสูบแต่งนะครับ ก็คือนี่ครับแทงน้ำจะ ยาวกว่าเดิมครับ ใหญ่กว่าเดิมนี่ครับลึกลงไปข้างในลึกเลยครับ ลักษณะนี้นะครับ ยาวมาครึ่งเสื้อเลยครับเนี่ย